เมื่อย้อนไปในอดีต มีคำเล่าขานอันโด่งดังถึงอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ถึงความศักดิ์สิทธิ์ ความลึกลับ ดินแดนต้องห้าม ที่หากใครเข้าไปอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ นับว่าไม่มีใครกล้าย่างกายเข้ามาณที่แห่งนี้ จึงนำไปสู่การสำรวจและค้นพบความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติในอดีต จนสามารถจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ที่ได้รับความนิยมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางภาคตะวันออกของประเทศไทย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกสีเขียว รายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และร่วมไขความลับของผืนป่าในอุทยานของประเทศไทย ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติที่มีภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า อายุเก่าแก่หลายพันปี ที่ปรากฏเรียงรายอยู่ตามผนังมากที่สุดในประเทศไทยและต่างประเทศ อุทยานแห่งชาติผาแต้มแห่งนี้เป็นที่เดียวในประเทศไทยที่เราสามารถเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นก่อนใครได้ที่นี่ เป็นพื้นที่ที่ใช้อ้างอิงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นของประเทศไทย และสิ่งที่ธรรมชาติสร้างอย่างน่าอัศจรรย์โดดเด่นในที่แห่งนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เสาเฉลียง แท่นหินตั้งที่มีส่วนบนเป็นแผ่นหินวางอยู่โดยไม่ติดกัน อุทยานแห่งชาตินี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจทางประวัติศาสตร์ และทางโบราณคดีซ่อนอยู่อีกมากมาย เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชม และเรียนรู้ถึงธรรมชาติที่งดงาม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะกับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติผาแต้ม
ที่นี่ จะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในประเทศไทย ผาชนะใด ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีณเส้นแวงที่หนึ่งร้อยห้าองศาสามสิบเจ็ดลิบดาสิบเจ็ดฟิลิปดาตะวันออก เกือบสุดแผ่นดินราชอาณาจักรไทย ดวงอาทิตย์ปรากฏเหนือขอบฟ้าตะวันออก ให้ได้เห็นถัดจากชาวอำเภอพิบูลมังสาหารเพียงสิบสามฟิลิปดาตะวันออก หากจะนับเวลาและดูภูมิศาสตร์เส้นแบ่งเวลาที่เรียกว่าเส้นแวงหรือลองกิจูดจริงๆแล้ว พรมแดนอำเภอพิบูลมังสาหารตั้งอยู่ที่พิกัดเส้นแวงที่หนึ่งร้อยห้าองศา สามสิบเจ็ดลิบดา สามสิบฟิลิปดาตะวันออก ถือว่าอยู่ตะวันออกที่สุดของประเทศไทย ที่นั่น คือที่ซึ่งจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในประเทศไทย ถัดเข้ามาอีกเพียงสิบสามฟิลิปดาที่เส้นแวงที่หนึ่งร้อยห้าองศาสามสิบเจ็ดลิบดาสิบเจ็ดฟิลิปดา คือผาชนะใด อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งที่นี่ก็จะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นหลังพิบูลมังสาหารเพียง ศูนย์จุดแปดเจ็ด วินาที หรือจะพูดว่าเพียงเสี้ยววินาทีก็ได้ เส้นแวงที่หนึ่งร้อยห้านี้เองที่ประเทศไทยใช้กำหนดเวลาเป็นทางการและให้ถือเสมือนว่าเป็นเวลาเดียวกันทุกพื้นที่ของประเทศไทย แม้ว่าเวลาที่ถูกต้องแท้จริงตามการปรากฏขึ้นของดวงอาทิตย์ ตามที่สัมพันธ์กับตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของพื้นที่ ซึ่งกำหนดโดยเส้นแวง จะไม่เท่ากันก็ตาม เวลาที่เส้นแวงที่หนึ่งร้อยห้าองศาสามสิบเจ็ดลิบดาเศษที่อุบลราชธานีตะวันออกสุดของไทยที่นี่ จะเร็วกว่าเวลาที่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอน พรมแดนตะวันตกสุดของแผ่นดินไทยสามสิบสองนาที เพราะแม่ลาน้อยตั้งอยู่ที่พิกัดต่างกันแปดองศาเศษ ณที่เส้นแวงที่เก้าสิบสององศา ยี่สิบสองลิบดา ชาวแม่ฮ่องสอนจึงเห็นดวงอาทิตย์หลังชาวอุบลราชธานีสามสิบสองนาที ผาชนะใด ได้รับการประกาศโดยกรมอุตุนิยมวิทยาทุกเช้าให้เป็นจุดสังเกตดวงอาทิตย์ขึ้นทุกวันอย่างเป็นทางการ ผาชนะใด อุทยานแห่งชาติผาแต้ม ผาแต้มเป็นส่วนหนึ่งของอาณาบริเวณขุนเขาและภูผาอันไพศาลแห่งนี้ เรียกว่าป่าภูผา เป็นภูมิประเทศต่อเนื่องของเทือกเขาพนมดงรักภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่ขอบตะวันออกสุดของแผ่นดินไทย แม่น้ำโขงทอดตัวโอบล้อมอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ตั้งแต่ทิศเหนือ ลงมาตะวันออกเฉียงเหนือ ต่อมาทางตะวันออก โอบโค้งส่วนล่างทางทิศใต้ของอุทยาน ป่าภูผาแต่โบราณ ชาวบ้านเล่าลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ลึกลับของป่าเขา ยิ่งที่ผาแต้มด้วยแล้ว น้อยคนนักที่จะกล้าเสี่ยงอันตรายกล้ำกลายเข้าไปถึง ที่เรียกว่าป่าภูผาก็เพราะความลึกลับของป่า ความสลับซับซ้อนของขุนเขา ความสูงชันของภูผา และการประทับตราด้วยภาพฝ่ามือและภาพสีแต้มแต่งบนผนังหน้าผา โดยคนโบราณที่ลูกหลานเล่าขานกันต่อๆมาถึงปัจจุบัน ใครจะหาญกล้าฝ่าดงพงไพรไปสู่แดนอันตราย พ้นป่าภูผาไปตามทางที่ธารน้ำต่างๆไหลผ่าน ไปตกลงแผ่นดินต่ำ ธารน้ำทุกสายก็ลงสู่แม่น้ำโขงที่ทอดตัวยาวเป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างไทยกับลาว ยาวกว่า หกสิบ กิโลเมตร ตั้งแต่ก่อนที่จะมีการบันทึกประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ด้วยธรรมชาติบริสุทธิ์แห่งป่า ขุนเขาและสายน้ำ คนที่เริ่มอยู่อาศัยแถบนี้แต่โบราณจึงทิ้งความทรงจำอันลึกลับและศักดิ์สิทธิ์ไว้ ให้คนรุ่นปัจจุบัน ครั้งที่คณะนักสำรวจจากมหาวิทยาลัยศิลปากร เดินทางมาสำรวจแหล่งโบราณคดีณป่าภูผา และโดยเฉพาะบริเวณที่ชาวบ้านเรียกว่าผาแต้มนี้ ได้มีการค้นพบภาพเขียนสีบนผนังผามากมายหลายร้อยภาพในหลายพื้นที่ ภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์เหล่านี้คำนวณอายุได้ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ปี อายุใกล้เคียงกับอารยธรรมก่อนประวัติศาสตร์ที่ขุดค้นพบที่อื่นๆในประเทศไทย พื้นที่แถบนี้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและประกอบพิธีกรรมของคนโบราณ พบภาพเขียนสีบนผนังผาแต้มถึงสี่กลุ่ม สี่แห่ง เรียกชื่อแยกต่างกันไป คือผาแต้ม ผาขาม ผาหมอน และผาหมอนน้อย และยังพบเพิ่มเติมอีกกว่า สิบ แห่งกระจายริมฝั่งแม่น้ำโขง ในเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้มทั้งหมด มีกลุ่มภาพคน ภาพสัตว์ ทั้งปลา วัว นก ช้าง และสัตว์อื่นๆ ภาพมือ ภาพเส้นลายเรขาคณิต และภาพสัญลักษณ์ ภาพสิ่งของ พร้อมกับสภาพพื้นที่ธรรมชาติ ป่าเขาลำเนาไพรที่นี่ดูอุดมสมบูรณ์มาก ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มหาวิทยาลัยศิลปากรจึงเสนอต่อกรมป่าไม้ให้จัดตั้งป่าภูผา ส่วนที่เรียกว่าผาแต้ม เป็นอุทยานแห่งชาติ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อุทยานแห่งชาติผาแต้มจึงถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการ อุทยานแห่งชาติผาแต้มครอบคลุมพื้นที่ สามร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร หรือ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ ในเขตอำเภอโขงเจียม อำเภอโพไซ และอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี อุทยานแห่งชาติผาแต้มอยู่ในภูมิประเทศอันเป็นที่ราบ มีแนวภูเขาทางตอนเหนือ สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางเฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ส่วนที่เป็นหน้าผาสูงชันติดฝั่งแม่น้ำโขง ถ้าหันหลังให้หน้าผาแล้วมองลงมา ก็เป็นลาดเขาไปทางตะวันตก ลาดเอียงไปตามแนวเขาขนานไปกับแนวชั้นหินด้านล่าง แยกย่อยภูมิลักษณะเป็นสี่บริเวณ บริเวณที่ราบเชิงเขาอยู่ทางตะวันตกของพื้นที่ เกิดจากการทับถมของตะกอนหินดินจากทางน้ำที่ไหลมาจากที่สูง บริเวณที่ลาดชันเชิงซ้อนอยู่ตอนกลางของพื้นที่ มีลักษณะเป็นภูเขาหรือเทือกเขา เป็นพื้นที่ลาดชันมากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางบริเวณก็เป็นภูเขาที่เรียกว่ายอดป้าน ราบแบน ด้วยเหตุที่ชั้นหินต่างๆกันทนทานต่อการกัดกร่อนที่ไม่เท่ากัน จากอานุภาพแห่งธรรมชาติ แรงลมและพลังน้ำ ดังปรากฏให้เห็นเป็นเสาหิน หินโผล่และลานหินรูปแบบต่างๆกระจายทั่วไปในพื้นที่อุทยาน เสาเฉลียง เป็นเสาหินสึกกร่อนโดยพลังธรรมชาติที่มีรูปร่างโดดเด่นแปลกตาที่สุดในอุทยานแห่งชาติผาแต้ม การสันนิษฐานโดยหลักวิทยาศาสตร์โบราณคดีธรณีวิทยาและดึกดำบรรพ์วิทยา มีความเห็นเพื่ออธิบายปรากฏการณ์เสาเฉลียงว่า ตอนกำเนิดดาวเคราะห์โลกจากการระเบิดมหากัมปนาตในเอกภพที่เรียกว่าบิ๊กแบง มวลสารร้อนหลอมละลายใช้เวลานับล้านปีกว่าจะเย็นตัวลงเป็นเปลือกโลก แต่ก็ยังถูกปกคลุมด้วยก๊าซที่เพิ่มความหนาแน่นมากขึ้น มากขึ้นจนกลั่นตัวเป็นน้ำฝนตกลงมานับหมื่นปีต่อเนื่องกัน สิ้นสุดฝนหมื่นปี โลกก็เย็นตัวลง เกิดร่องน้ำลำธารมากมาย เกิดการกัดเซาะพังทลายของเปลือกโลกจนกระทั่ง สามพันห้าร้อย ล้านปีที่ผ่านมา จึงวิวัฒนาการชีวิตเล็กๆขึ้นบนโลก ส่วนหินที่ประกอบเป็นเปลือกโลกก็ผันแปรไปตามพลังธรรมชาติ เปลี่ยนแปลงลักษณะหินไปเป็นแบบต่างๆ สุดแต่จะเผชิญกับพลังร้อนระเบิดขนาดไหน หินทรายแบบเสาเฉลียงอายุไม่มากนัก เป็นหินในหมวดหินที่นักวิชาการนิยามชื่อว่าหมวดหินภูพาน เกิดในยุคทางธรณีวิทยาที่เรียกว่ายุคครีเทเซียส ช่วงอายุระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหกสิบห้า ล้านปีที่แล้ว นักวิชาการบางคนก็กำหนดอายุหินแบบหินทรายเสาเฉลียง ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปี สุดแต่งานค้นคว้าวิจัยของแต่ละคนจะให้ผลอย่างไร แต่ที่แน่นอนก็คือเสาเฉลียงเป็นปรากฏการณ์โดยธรรมชาติที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำแสงแดดและลม ต่อเนื่องกันมานานหลายร้อยล้านปี มีลักษณะของแท่นหินที่ตั้งขึ้นส่วนบนมีแผ่นหินวางอยู่แต่ไม่ติดกันเป็นเนื้อเดียว เพียงแต่วางอยู่ข้างบนเฉยๆนิ่งๆเท่านั้น อยู่นิ่งเช่นนี้มานานแสนนานแล้วจะมองดูคล้ายรูปดอกเห็ดหรือจะมองเป็นรูปอื่นใดก็ได้ คนท้องถิ่นเรียกเสาหินนี้ว่าเสาเสลียง เป็นภาษาถิ่นของชาวสวยแปลว่าเสาหินลักษณะแปลก แต่กาลเวลาก็ทำให้ภาษาการออกเสียงเพี้ยนไปเป็นเสาเฉลียงจนทุกวันนี้
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องราวของอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ถือเป็นอุทยานที่มีความลึกลับของป่าซ่อนอยู่ แต่ยังคงอุดมไปด้วยป่าเต็งรัง และหินทรายรูปร่างแปลกตาจำนวนมาก อีกทั้งยังอุดมไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมในอดีต ที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ผ่านภาพวาด ที่ถูกซ่อนไว้ในธรรมชาติอย่างกลมกลืนอีกด้วย เรื่องราวความน่าสนใจของอุทยานแห่งชาติผาแต้มยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ในครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านไปชมทุ่งดอกไม้ป่าที่งดงาม และน้ำตกที่ถือว่าเป็น Unseen Thailand ห้ามพลาดกับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติผาแต้ม มาร่วมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันนะคะ ดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ